ควาใจักมันจิงไม่ดดำนทองวาฉันต้อง่พอรูวมันทห้รู้่ารกันมกควมรกของฉันยังรักเหมือนเดิมต่ไม่ว่าเธอจะคิดว่าไง Gay pistol dance aunque <laughs> pika khut k отправ k eh he od OW Thank you.